ค่ะ เรามาเริ่มต้นพับกันเลยนะคะ เราจะใช้ผ้าหนึ่งผืนกับกระดาษ เอ สี่ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็วาดตาไว้นะคะ วาดแบบไหนก็ได้สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะใช้หนังยางวงเล็กนะคะ เป็นตัวรัดป้องลำตัวของม้าน้ำนะคะ แล้วก็กระดาษทิชชู่เพื่อยัดในลำตัวให้ให้พองขึ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นพับกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นโดยการพับกระดาษทะแยงมุมนะคะ ม้วนขึ้นไปทะแยงมุมให้มุมมันตรงกันเลยนะคะ ม้วนขึ้นไปจนสุดปลายนู้นเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะติดกาวหรือว่าเอาหนังยางรัดไว้ชั่วคราวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดคลายออกนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เรามาเริ่มต้นพับ เดี๋ยวเราจะม้วนจากริมนี้นะคะ ขึ้นไปหาข้างบนตรงกึ่งกลางนะคะ เราม้วนแน่นๆเลยนะคะ ม้วนไปถึงกึ่งกลางนะคะ แล้วเราก็หยุดนะคะ เสร็จแล้วก็เอากระดาษวางลงไปนะคะ วางกระดาษลงไปชิดกับตรงที่ริมที่เราม้วนเข้ามาเนี่ยนะคะ ตรงกึ่งกลางนะคะ เสร็จแล้วเราจะพับผ้าริมนู้นนะคะ ข้ามมานะคะ ข้ามตรงรอยม้วนเรามา แล้วเดี๋ยวเราก็จะขยับออกไปนะคะ ให้ปลายริมแหลมตรงนี้เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนนะคะ เสร็จแล้วเราจะพับสันทบด้านบนนะคะ ม้วนลงมาทับกระดาษเลยนะคะ ตรงนี้เราสามารถขยับไปได้ก่อน เอากระดาษให้มันมาอยู่กึ่งกลางตรงมุมแหลมนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ม้วนขึ้นมานะคะ ม้วนมาชนกับอีกด้านนี้ ม้วนทับไปเลยนะคะ ให้มันเหมือนกับมีความรู้สึกว่ามันเท่ากันทั้งสองด้านนะคะ เนี่ยลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นเราจะมีชายแหลมๆเหลืออยู่แบบนี้นะคะ รวบๆให้เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหนังยางมัดไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันคลายตัว เนี่ย ตรงนี้มันจะแหลมๆแบบนี้นะคะ จัดให้ดีนะคะ เดี๋ยวเราเอาหนังยางมัดไว้ก่อน เพื่อกันมันคลายตัวออกนะคะ มัดกึ่งกลางไว้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนหัวส่วนหางเนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จัดม้วนๆเข้าไปอย่างนี้นะคะ ม้วนทั้งสองข้าง ยกขึ้นมาจับด้าน ยกขึ้นมาหันด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำในส่วนหัวก่อนนะคะ ดึงผ้าปลายแหลมนี้ให้ยืดออกนะคะ เสร็จแล้วก็พับปลายแหลมเข้าไปเก็บ นะแล้วก็รวบรวบตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำปากจูนะคะ ปากมันจะจูๆหน่อย แล้วก็จับจับม้วนๆเข้าไปนะคะ เดี๋ยวใช้หนังยางมัดแน่นๆตรงนี้นะคะ จัดให้เป็นลักษณะปากจูนะคะ เป็นม้วนๆเข้านะคะ ตรงปลายปากนี้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาหนังยางเส้นวงเล็กนะคะ มัดนะ มัดไว้นะคะ แล้วก็จะได้ปากจูๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขยับลงไปอีกจักป้องนึงนะคะ ปากแหลมๆหน่อยนะคะ ถ้าข้างล่างมันคลายเราก็จัดผ้าเข้านะคะ ตรงนี้ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ ขยับเข้าไปอีกนิดนึงประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วก็เราก็ มัดป้องอีกให้ปาก เราจินตนาการดูว่าม้าน้ำนะคะ ปากมันจะแหลมๆเนาะ ปากมันจะเป็นเหมือนท่อๆอะค่ะ เสร็จแล้วตรงส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเราม้วนกระดาษทิชชู่เป็นก้อนกลมๆ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ในส่วนนี้เราจะทำเป็นหัวนะคะ อ่า เป็นก้อนกลมๆยัดเข้าไปแล้วเราก็รวบผ้าขึ้นนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ ลักษณะเป็นหัวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จัดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามัดหัวไว้เลยนะคะ จัดเรียบร้อยแล้วนะ ชอบแล้วนะคะ เราก็มัดยางไว้ได้เลยนะคะ เป็นส่วนของหัว พอมัดเสร็จนะคะ เราก็จัดจัดหัวมันนะคะ จัดให้เรียบร้อย จัดให้กลมๆ หัวมันกลมๆ ลักษณะแบบนี้นะคะ จับปากให้จู๋ๆแบบนี้ ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะขยับขยับลงมานะคะ จะมัดเป็นลำตัวแล้วนะคะ เราก็จะมัดป้องลงไปนะคะ ทีห่างแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ประมาณที่ครูทำนี่ก็จะประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ อ่า มัดขยับ สามารถใช้ยางวงเล็ก สองสาม วงมัดทีเดียวเลยก็ได้นะคะ เนี่ย หรือจะใช้วงใหญ่ถ้าใครไม่มีวงเล็กใช้วงใหญ่ก็ม้วนๆเข้าไปเลยนะคะ สองสาม ครั้งนะคะ มัดเป็นป้องๆลงไปนะคะ อันนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราเราค่อยจัดผ้าสันทบเข้าไปข้างในนะคะ จัดไปด้วยแล้วก็มัดไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใช้ยางวงเล็กก็สองวงแล้วก็มัดลงไปเลย สองสามวงมันจะแน่นเลย บางทีเราก็ไม่ต้องดึงมัดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ปล่อยเลยอย่างเงี้ยนะคะ พอเราได้ป้องสักสองสามป้องนะคะ เราก็จัดส่วนหัวนะคะ เขาโค้งๆแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะมัดต่อลงไปอีกนะคะ ให้จนถึงตรง อ่า ที่เราเผื่อไว้นะคะ ทับตรงที่เราเผื่อไว้นิดหน่อยนะคะ ให้เป็นลำตัวข้างบนนั้นนะคะ มัดลงไปประมาณ สี่ห้า ป้องนะคะ มัดลงไปเลย ถ้าใช้ยางวงเล็กนะไม่ต้องดึงอีกรอบนะคะ สองสามวงแล้วก็รัดได้เลย นะคะ สองสามวงแบบนี้นะคะ เราเอาลงไปแล้วก็จะวัดนะคะ สองสามวงเนาะ แล้วก็จะเอาลงไปคล้องมัดคล้องลงไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็ปล่อยเลย เราไม่ต้องคล้องมาอีกนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้แหละ แล้วเราก็ดัดดัดคอให้ให้หน้ามันคว่ำๆลงนะคะ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำส่วน ปีก ด้านหลังเขาเนาะ ไอ้ตรงที่เป็นเขาเรียกครีบหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นครีบประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะพับครีบเนาะ เดี๋ยวเราจะทำส่วนท้องก่อน เอากระดาษทิชชู่นี้ยัดเข้าไปนะคะ ยัดเข้าไปด้าน ด้าน ด้านหน้านะคะ ไปทางปากนะคะ ไปทางปากแหลมๆอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ยัดไปด้านหน้าแล้วก็ดึงกระดาษเนี่ยขึ้นมาทับไว้นะคะ แล้วก็ม้วนม้วนผ้าลงไปนะ เนี่ยค่ะ ม้วนลงไปเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ให้กระดาษมันไปอยู่ด้านหน้าทางปากที่ปากแหลมนะคะ แล้วก็ดึงส่วนแหลมๆนี่ขึ้นไว้ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะจับจีบ ดึงขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็พับลงไปข้างในเนาะ แล้วเราก็จับจีบเป็นทบๆเหมือนจีบพัดอะค่ะ ค่อยๆขยับเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ ขยับขยับเป็นจีบเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ บางคนก็จีบสวยนะ เป็นจีบพัดแบบนั้นนะคะ ก็จีบ นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอายางรัด แล้วก็บีบๆนะ บีบๆจัดทรงนิดนึง นะคะ ก็จะเป็นครีบแบบนี้นะคะ เป็นครีบข้างหลัง อันนี้เราก็จัดผ้าจัดกระดาษขึ้นมาทับไอ้กระดาษทิชชู่นะคะ ทำท้องป่องๆแล้วเดี๋ยวเราก็ม้วนพับผ้า สันทบทั้งสองข้างเข้าด้านในนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้ท้องป่องๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เราก็จะมัดยางเป็นป้องเป็นป้องต่อลงไปด้านล่างเลยนะคะ จนสุด พับมาจนถึงปลายสุดเลยนะคะ ปลายมันก็จะแหลมๆนิดนึงนะคะ อย่างนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะตัวแบบนี้ละค่ะ ตรงส่วนครีบนี่เราจัดเอาเองนะคะ จัดให้มันสวยงาม จะ จะบานกว่านี้ใครจับจีบพัดแบบรูปพัดสวยๆก็ ก็ทำให้มันสวยแล้วเราก็แบบแบบ บางทีเราอาจจะใช้กระดาษเข้าไปช่วยก็ได้นะคะ ตรงนี้ถ้าใครอยาก อยากจะบานๆแบะๆนิดนึงนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับหัวมันลงนะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วเราจะมาพับหางนะคะ ให้หางมันม้วน โดยวิธีการจับม้วนเป็นเลขหนึ่งเลยนะคะ จับม้วนเป็นเลขหนึ่งแบบนี้นะคะ ม้วนหางขอดหางอะ ขอดหาง แล้วเอาปลายของมันอะ เข้าไปยัดในไอ้หนังยาง ข้อที่สองต่อจาก อ่า ต่อจากลำตัวนะคะ ต่อจากท้องป่องนะคะ ม้วนเข้าเป็นเลขหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วเอาปลายหางนะคะ ปลายหางนี้ยัดเข้าไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหม นะ ประมาณนี้นะคะ เนี้ยเราก็จะก็จะได้รูปร่างลักษณะหน้าตาแบบนี้แหละ อ่า นี้เดี๋ยวเราก็จะไปตกแต่งหน้าตานะคะ ใครจะทำตา ใครจะทำปากเพิ่มเติมก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรา ค่ะ แล้วเราก็ติดตานะคะ ตานี้เราวาดเอานะคะ ถ้าสมมติว่าใครจะทำเป็นของชำร่วย ตรงนี้ตานี้สามารถใช้ตากิ้งได้นะคะ แต่สำหรับหลักสูตรนี้เราทำเป็นสำหรับให้เด็กเล่นเนาะ มันเป็นอันตรายเวลาเขาแกะอมเนี่ยค่ะ เวลาเราเผลอนะคะ เราก็จะใช้ตาที่เราวาดนะคะ เด็กๆเขาก็จะได้ฝึกทักษะในการวาดตาด้วยนะคะ ตรงนี้จุดประสงค์ของ ของของไอ้เนื้อหา วิชานี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของปากจูนะคะ เราสามารถตกแต่งเพิ่มเติมเอาเองได้นะคะ ตรงครีบ ตรงครีบตรงนี้เหมือนกันที่ครูบอกแล้วว่าสามารถถ้าเราอยากให้มันตั้งๆแข็งๆ เราก็เอากระดาษยัดเพิ่มเติมได้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้เราสามารถที่จะเอาไปจัดใส่เหมือนแบบทำบล็อกเป็นตู้กระจก แล้วก็ทำตกแต่งให้มันเป็นตู้ปลาประมาณนั้นนะคะ เพราะว่า อ่า เราก็จะสอนเรื่องทะเลเรื่องม้าน้ำเนาะ การ อ่า สืบพันธุ์ของม้าน้ำเป็นยังไง อันนี้เป็น อ่า เป็น เป็นจุดเด่นของม้าน้ำเนาะ ในการสืบพันธุ์